กราบสวัสดีครับ สารภาพจริงๆนะครับว่าเป็นวิดีโอต่อเนื่องจากวิดีโอหมายเลข 809/15/9 ไล่มาตามลำดับนะครับ ท่านจะไปค้นเจออะไรบางอย่างด้วยตนเองไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆ แล้วเลือกมาสร้างสรรค์ชีวิตของท่านเอง แต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นก็คือการที่เรา ร่วมแลกเปลี่ยน ร่วมสร้างสรรค์หลอมรวมการสร้างสรรค์คุณค่าของดี ในตัวเราในระหว่างพวกเราเนี่ยไปด้วยกัน ประเด็นคือตรงนั้นนะครับ ที่จะตั้งทีมจริงๆนะครับแล้วก็จะตั้งไอ้ กลุ่มทีมเครือ GN Good Energy จริงๆนะครับ Good Energy Group จริงๆนะครับอยากตั้งจริงๆซึ่ง จากทั้งหมดเนี่ย ด้วยความรักด้วยความจริงใจคือคนเราเกิดมาแล้วตายได้พูดตรงๆนี้แหละนะครับการที่เราเจออะไรที่มันรับประกัน ว่าจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นความง่ายด้วยก็เลยมาบอกเอาไว้สิ่งที่ขอร้องในทุกวิดีโอก็คืออยากให้หยุดวิดีโอแล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆไล่มาทีละข้อทีละขั้นผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูดนะครับแต่ถ้าหยิบกระดาษปากกามานึกมาจด แล้วลองไปทีละข้อทีละขั้นจริงๆนะครับไล่จากวิดีโอหมายเลข 809/15/9 ท่านจะเจออะไรบางอย่างด้วยตนเองเป็นการเสริมสร้าง เรียนรู้เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ มันเขาเรียกว่าเป็นพลังของการบอกสอนตนเอง จัดระเบียบเองมาตามลำดับ นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า ท่านอาจจะเจอสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าผมที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ได้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วบอกต่อวิดีโอให้หน่อยเพราะว่ามั่นใจครับว่า คนเรามีความแตกต่างกันแต่เมื่อคนเรา มีความรู้สึกว่าอยากลองสักตั้งแล้วไปลองบ่อยๆนั่นแหละครับคือคำเฉลยแปลว่าอะไรครับ หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้บอกต่อวิดีโอให้หน่อยแล้ว ย้อนกลับมาฟังเฉลยที่นาทีที่1ที่2นี้ก็ได้นะครับเพื่ออะไรครับผมไม่อยากพลาดความภูมิใจไม่อยากพลาดการเจออะไรบางอย่างซึ่งมัน เปลี่ยนชีวิตได้คำตอบที่เปลี่ยนชีวิตได้อย่างแน่นอนเนี่ยอยากให้ท่านค้นพบด้วยตนเองก่อนอ่ะ ไม่เสียเวลานะครับอัดไว้เพื่อฟังเองและให้คนที่ผมรักได้มาฟัง พูดเป็นคำง่ายๆเลยนะมันคือพลังเคย หรือทำให้เคยชิน เคยชินกับการทำให้ดียิ่งขึ้นเคยเห็นไหมครับ คู่รักก็ตามคนที่อยู่ร่วมกันก็ตามพ่อแม่ลูก ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เคยด่ากันเคยอารมณ์เสียใส่กัน แล้วลุกลาม เป็น พูดไม่ดีต่อกันแล้วก็อารมณ์เสียต่อกันเพิ่มยิ่งขึ้น นั่นคือฝั่งหนึ่ง แต่คนเราเลือกได้ เลือกที่จะไปอาศัยพลังความเคยชิน พลังความคุ้นความเคยเนี่ย ในการเคยในสิ่งที่ดีแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในวันที่พลังเคยแบบดีๆยังไม่ทำงานเนี่ย เราต้องฉลาดบังคับวิถีตนเอง จนก่อเกิดพลังเคย อย่างเช่น ถ้ามีใครมาถามผมว่าเอาคำตอบเดียวเลย ฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะรวย เราจะเป็นครอบครัวที่ดี เราจะเป็นหน่วยงานที่ดี เอาคำเดียวเลยนะดาม เอาสิ่งเดียวเลยนะ คำเดียวก็คือ ไปพัฒนานิสัยที่ดีมารับใช้ ก็คืออยากรวย ต้องสร้างนิสัยรวยมารับใช้ อยากเป็นครอบครัวชุมชนสังคมหน่วยงานที่ดี ต้องร่วมกันสร้างนิสัยที่จะนำไปสู่ผลดีตามที่ต้องการนั้น มารับใช้ครอบครัวชุมชนสังคมหน่วยงาน คำตอบเดียวเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นนิสัยก็คือฝึกกำหนด ฝึกวินัยนะครับ ซึ่งคำว่านิสัยก็คือ เป็นเรื่องของเคย แปลว่าอะไรครับ การที่ตกผลึกมาตามลำดับ คนที่เคยไป จัดและให้ความสำคัญ คนที่เคย วันแรกเนี่ยในการที่จะ ไปถามว่าอะไรดีกว่าแล้ว ค้นพบคำตอบที่ดีที่ใช่เป็นการพัฒนาสติและปัญญาเพิ่มยิ่งขึ้นเนี่ย วันแรกมันไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อเคยผ่านเดือนผ่านปีไปแล้วเนี่ยโอ้โห เราจะไม่ย้อนกลับ สมมติว่าเราตั้งใจที่จะรู้สึกดีคิดดีพูดดีทำดี มีอาการทางจิตที่ดี มีความฉลาดรู้สึกฉลาดนิดๆรู้สึกโชคดีรู้สึกขอบคุณ ดีใจจังเลยที่แปลงพลังงานด้านลบมาเป็นด้านดีได้ คนที่ไปฟูมฟักแค่วันเดียวในการก่อตัวพลังและประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีเทียบกับคนที่ เคยแล้วเคยอีกนะครับจนเขาเรียกว่าไปเจอแนวทางที่มันคมชัดยิ่งยิ่งขึ้น ในแต่ละประเด็นในแต่ละองค์ประกอบ ของความสำเร็จหรือทางของตนนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่า จุดสูงสุดนะครับในการค้นพบของผมก็คือ การที่ผมไปก่อตัว อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้านดีเป็นพลังดีเป็นพลังบวกเป็นพลังใจ การที่ฉลาดไปฝึก ความเข้มแข็งที่แท้จริงพลังความเพียรการฉลาดเจียมตัวนะครับการอึดการอดทนการสู้นะครับการที่เราไปเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราแปลงเป็นพลังดี มารับใช้เราจากนั้นเนี่ย ฝึกดู จนถึงวิปัสสนาแหละนะครับ โยนิโสมนสิการนั่นแหละคือดูเฉยๆกับวิเคราะห์สังเคราะห์ไล่ไปตามลำดับละฝึกดูอ่านให้ขาดตีให้แตกจับจุดให้ได้จ่ายเวลากระทั่งจับจังหวะได้พลาดก็ล้มลุกขึ้นมาใหม่ ก่อตัวสภาพใจเย็นพิเศษ ไม่พูดซ้ำนะครับทั้งหมดเนี่ย มันอาศัยพลังเคยแปลว่าอะไรครับที่กล่าวมาทั้งหมดโยนเข้ามาที่คำว่าพลังเคยแต่ เราจ้องที่จะเคยได้ดียิ่งขึ้น เรารู้ตัวว่าพลังเคยของเราอ่อนแอ เราก็ต้องอาศัยข้อกำหนดหรือวินัยมาบังคับวิถีตนเอง แต่ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้พูดมาบอกว่าเราต้องไปบังคับลูก บังคับคนที่เรารู้จัก บังคับเพื่อนร่วมงาน ให้มามีวินัยมามีนิสัยที่ดีไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่ผมขอคืออะไรครับ ขอจากลูก ขอจากเพื่อนร่วมงาน ขอจากคนทุกคนเลยว่า บอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อย เพราะว่าคนที่เคยชิน กับการไปบังคับวิถีจนสร้างความเคยที่ดีมารับใช้เนี่ย เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เราสามารถมาเคยร่วมกัน จนกลายเป็น GN หรือ Good Energy Group เนี่ยได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ คำนี้เนี่ยใครจะเอาไปใช้ก่อนผม พวกเราก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ทุกท่านครับ โยนทั้งหมดมาใช้ที่คำว่าพลังเคย อย่างเช่น เราเคยชินกับการมีพลังทั้งหมด รวมพลังมาแล้วใช่ไหม แล้วก็อ่านเกมขาดละ เรามาเทพลังจนโฟกัสได้ จนกิจการของเรามันโดดเด่น จนความสามารถในการหายใจมันโดดเด่น จนความสามารถในการที่มีอาการทางจิตที่ดีโดดเด่นขึ้นมา นั่นแหละครับ มันถึงจะมีผล แล้วมันจะโดดเด่นด้วยอะไรครับ ก็ด้วยอาศัยพลังเคยนำพาบังคับวิถี จนกระทั่งสิ่งดีๆทั้งปวงนั้นโดดเด่น หรือสิ่งดีๆใดๆนั้นโดดเด่น พอมันโดดเด่นเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นก็คือการถักทอหลอมรวม ไม่ว่าจะเป็นการถักทอหลอมรวมสิ่งต่างๆ เช่น เทคนิคการพัตต์กอล์ฟ เทคนิคการไดฟ์กอล์ฟ เทคนิคการแบบอ่านสนาม อยู่ในตัวเรา เราก็นำมาใช้ได้ แต่มันไม่ใช่แค่การเล่นกอล์ฟไงครับ มันคือชีวิตของเราเอง ซึ่งเราจะไปฝึกมุมมองทัศนคติ ทักษะฝีมือ อาการทางจิตแบบใดมารับใช้ตัวเรา แต่ส่วนย่อยของมันก็คือแต่ละตัวเราก็ต้องเคย เคยเสร็จ พอมันโดดเด่นแล้วก็ต้องเคยในสิ่งที่เราจะทำให้โดดเด่นนั้นเนี่ย เคยกับมันนานๆแล้วมันจะก่อตัว แปลว่าอะไรครับ มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่มันคุ้มค่าที่จะจ่ายเวลาให้กับมัน เราเห็นทางแล้วเนี่ย คือใจเราจะไม่ไปบอกว่า เฮ้ย มันเสียดายจังเลย หรือเรารู้สึกผิดกับอดีต เพราะอะไรครับ ตอนนั้นที่เราอาจจะเผลอด่าใครไป เผลอทำร้ายใครไป เผลอคิดไม่ดีไป ทำอะไรไม่ดีไป เพราะว่าเรายังไม่รู้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือพลังเคย คำถามครับ แล้วพลังเคย มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นได้ เราจะเคยชิน มันมีซ้อนลึกๆนะครับ ในวันที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเคยอะไรเนี่ย แต่เราเคยที่จะค้น เคยที่จ้องจะดี ไอ้พลังเคยตรงนั้นแหละ ที่จะมารับใช้เวลาที่เราเจอสิ่งที่ดี ใจจิตฝักใฝ่จดจ่อ แม้ในวันที่ไม่รู้ สู้ ฮึดสู้ อึดอดทน แม้ในวันที่ยังทำไม่ได้ ทุกท่านครับ สิ่งที่ทำให้เกิดพลังเคยเกิดขึ้น สักครั้งหนึ่งที่เราไปเคยแล้วมันพลาดแล้วเราลุกขึ้นมาใหม่ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ ทุกท่านครับ การที่เราไปเคยนะครับ พลังเคยจะก่อตัวขึ้น จุดสำคัญที่สุดคืออะไรครับแน่นอนพลังเคยสำคัญที่สุด การเคยชินการคุ้นเคยในการร่วมทำดีต่อกันกับคนที่คุ้นเคยในการทำร้ายกัน คุ้นเคยในการที่จะ บ่นกลด่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีกับคุ้นเคยที่จะเชื่อมั่น แล้วฉลาดตั้งคำถามนำไปสู่ solution ทุกท่านครับ ทั้งหมดนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ มันทำไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดคำหนึ่งไปท่านหยุดวิดีโอนี้ไว้แล้วบอกต่อให้หน่อยแล้วมาเปิดดูจากวินาทีนี้แหละ ผมจะเฉลยแล้วนะครับ ทุกท่านครับ คนที่เคยชิน กับการบังคับวิถีแปลว่าอะไรครับ เคยชินนะครับพลังเคยมันใหญ่นะ แต่คนเราต้องฝึกเคยชินกับการบังคับวิถีตนเองแปลว่าอะไรครับเราเคยติดเกมติดยา เราไม่เสียคนนะครับไม่ต้องรู้สึกผิด แต่เราบังคับวิถีตนเองเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราพากายใจของเราพาสมองเราไปผ่านกิจกรรมอะไร แน่นอนเรายังอยากเล่นอยากเสพอยากอะไรอยู่ไม่ดีอะไรที่ไม่ดีเรายังอยากเหมือนเดิมแต่ เมื่อพลังเคยบังคับวิถีมันทรงพลัง ทุกท่านครับ เราจะเลือก กำหนดและทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะก่อตัวพลังเคยมารับใช้รูปแบบกระบวนการนั้นของเราต่อไป ญาติที่รักทุกท่านครับ ด้วยความเคารพด้วยความรักจริงๆข้าขอข้อเดียวคืออะไรครับ บอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อย กราบสวัสดีนะครับหวังพึ่งพาจริงๆหวังพึ่งพาในการที่ท่านจะกรุณา บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปแบบสบายใจของท่าน มันไม่ใช่การพากความภูมิใจนะครับแต่มันคืออะไรครับ มองว่าเป็นการมอบโอกาสให้แก่กันสวัสดีครับ